โอ้ยเฮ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 ้ย คนสองเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ เราขับเล่นขับรถเล่นมาหายิงปลานะฮะ หากับข้าวเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ น้ำไม่ค่อยดีนะครับ ปลาไม่ค่อยเข้า เราก็หาเลาะยิงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เราก็มาแวะที่คลองแปดนะครับ คลองแปดธัญบุรีนะฮะ เราจะมายืนดูที่สะพานคลองแปดสัก พักหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีตัวยังไงเดี๋ยวเราจะได้ย้ายไปหมายอื่นนะครับผม โอเคติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ฝั่งด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นประตูน้ำคลองแปดนะครับ เป็นประตูน้ำคลองแปดอยู่ฝั่งข้างหน้าผมนี่นะ <laughs> ที่เราชอบไปยิงชะโดกันนะคือชะโดมันจะเข้าไปแล้วมันจะไปเจอ ประตูน้ำแล้วมันก็จะวนกลับนะครับ วนกลับแล้วมันก็จะเลาะๆอยู่แถวแถวชายลิ่งนะเราก็ไปหาซุ่มยิงได้นะ ติดอะไรวะ ไม่เห็นปลาป่ะเขาเนี่ย แต่ข้างล่างไม่รู้มันติดอะไรเนี่ยฮะปัญหา เฮ้ย หลุด หลุดหรือขาดแล้วเอ้ยหลุดไม่หลุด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 โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่ฮะ ตกใจหมดนึกว่านึกว่าขาดนะครับยังยังอยู่ยังอยู่ มันติดไม้อะติดติดโอ้โห ไซโลเลยครับเนี่ยโอ้นี่ครับ โอ้ โอ้ไปเบ้งเลยครับนี่นี่ โอ้ไซโลเลยฮะ มาอีกตัวแล้วครับ อุ้ยดิ้น ดูดิ้นดูดิ้น <laughs> โอ้โห เฮ้ยยัดเข้าปากเลยครับตัวนี้ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่ครับผลผลงานของเราวันนี้นะครับสองตัวนะครับ ปลาช่อนก็ตัวใหญ่ฮะปลานิลก็ไซส์สวยนะครับผม นี่ครับผมเมนู วันนี้นะครับปลานิลที่ไปยิงมาได้นะครับ เราก็เอามาแกงส้มนะครับแกงส้มแบบทางใต้นะครับ แกงส้มปลานิลแล้วก็ใส่หัวเผือกกับ ผักบุ้งนะครับผักบุ้งคลองปลานิลคลอง <laughs> หากินจากธรรมชาติครับผม โอ้ยกลิ่นหอมน่ากินมากนะ ครับผมนี่นะครับ ปลาช่อนวันนี้นะครับแปลงสภาพเรียบร้อยครับผม นี่ครับ กับแกล้มอย่างดีนะครับปลาช่อนเผาเกลือนะครับผม น้ำจิ้ม แซ่บๆนะครับ <laughs> รสชาติ ต้องลองชิมนะครับเดี๋ยว จะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับผม นี่ยังหมกเกลืออยู่เลยนะครับยังเผาเกลือเลยครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม คนสองเลสวัสดีครับ